รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็ยอมสู้อดทน
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปลดหนี้รายการที่ทำให้คนไทยทุกคนไม่มีหนี้ เธอมาพบกับอดีต เธอเป็นสาวขาแดนแก่งทื่อชีวิตของเธอนั้นยากเย็นแสนเข็ญแค่ไหน มาติดตามกันเลย บ้านคุณป้าสายลมจอยแล้วนะครับ เราไปพบกับคุณป้ากันเลยดีกว่า
ไปได้มาได้นะตีอ้วนนะมาได้นะฮะ
อ๋อ แม่ มาเยี่ยมบ้าน
อ๋อ โอ้ตัวแต่ตุ้ยกว่าในทีวีหะนะ
โอ้ตา ตอนนี้คุณป้าอยู่กับใครบ้างครับ
อ๋อ โอ้จะไปให้ดีอู้นะลูกนะ อู้นะป้าก็เศร้า เศร้าขนาดว่าอันผัวก็ตายมันก็ทิ้งอยู่กับลูกปัญญาอ่อนนะคนเดียวน่ะ
โอ้ยน่าสงสารเนาะป้าครับคุณป้าได้รายได้มาจากไหนครับ
อ๋อก็เนี่ยช่วงนี้ก็ เฮ็ดทอบมันกำลังดังอ่ะตีอ้วนก็กินก็เฮ็ดทอบอ่ะเดี๋ยวป้าลูกเอาไปให้บอก
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อ๋อ โอ้จะไปจะเก่งใจเดี๋ยวอันปิดละอันปิดรายการค่อยไปเนาะ
โอเคโอเคโอเค
ตอนแต่ว่ากลางวันเนี่ยป้าจะไปเก็บเพชรทอบ แต่ว่า ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยปะท้อป้าไปแดนซ์เตียนพอดีเป็นนั่นแดนที่ตลาดปุ่นเปิ่นไปป้าก็ไปเพราะว่าตอนก่อนป้านี่ปะท้อนางงาม โอ้น่ะไปไกลเลยนะสุพรรณบุรีอย่างก็มาแล้ว นี่ ลูกป้านี่ก็ อันถึงมันจะบ้ามันก็เต้นตามแม่มันนะเต้นแล้วลูกอะ เออ นะเนาะ มันก็อีนะ น้อย ไปเก็บผักกันไปเก็บผัก พอดีแทนทอบตอนนี้เดี๋ยวมี คนมาแย่งละ ไปแล้ว โอ้รองเท้าก็ยังใส่มาได้ ตัวเต่าควายแล้วนะ โอ้นี่ใบอันนี้อันเฮ็ดหอบนี่มัน ใจขนาดไอ้อย่างลูกปัจจัยนะมันไส้เดือน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงรายการปลดหนี้ผู้ที่มาปลดหนี้กับเราคือ คุณป้าสายลมจอย และลูกปัญญาอ่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตีนอ้วน
คุณป้าพอไหมครับ
โอ้จะไปว่าป้าพ่อมบ่พ่อมนะ <laughs> พอลูกนี่ โอ้ยขำขนาดพอลูกเขาเจ้านี่แต่งตัวตามเทรนตอนนี้ขนาด
อ๋อ
นักฟุตบอลในโชทานเตะเหรอ
โอ้
<laughs> โอ้อนาคตไก่แต่ถ้าอย่าบอกไก่อะอยู่บอกเอียพอ
ผู้ที่มาช่วยคุณป้าปลดหนี้คือลิดเดอะสตาร์
ตัวแต้เป็นได้กับตัวในทีวีก็เป็นอันน่ะ
กติกาในวันนี้นะครับ คือคุณป้าต้องแบกลูกน้อยของคุณป้า ไปยกลังสองลัง พร้อมด้วยลูกของคุณป้าจะป้อนกล้วยให้นะครับ ส่วนลิศเขาจะปอกกล้วยให้นะครับ โอเคไหม
โอเคไหมเย้
คุณป้าครับอีน้อยพอไหม
ว้าว
ลิศพอไหม โอเค งั้น เรามาเริ่มเกมกันเลยหนึ่ง
เอาป้าไปฆ่าดีกว่าจะอีนะ
สอง สาม ตอนนี้เวลาผ่านไป ตอนนี้ผ่านไปแล้ว1 นาที เร็ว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  คุณป้าเร็ว
ไม่เอาป้าไปฆ่าดีกว่านี้
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว27 วินาที เร็วเร็ว เร็ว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  เย้ คุณป้าครับ
เอาป้ามาฆ่าดีกว่า
ตอนนี้คุณป้าก็ทำได้นะครับเรามาดูเวลากันดีกว่า ว่าทำได้ไปกี่นาที
โอ้
คุณป้าใจเย็นๆนะครับ ใจเย็น อีน้อยพอไหม โอเค คุณป้าทำเวลาไปได้ทั้งหมด
เย้
42 วินาที ทางเราก็สามารถจะช่วยให้คุณป้าปลดหนี้ได้ รวมเงินทั้งสิ้น 100,000 บาท เอาละครับ ผมมีโบนัสพิเศษจะมอบให้คุณป้า คือเงินรางวัลเพิ่มให้อีก ถ้าคุณป้ากับอีน้อยช่วยกันกินหมด
อันนี้ยังหมดอ่ะ
เอายังครับยังแล้วเราจะมีหนุ่มสุดหล่อมาป้อนให้คือลิทเดอะสตาร์ หนึ่ง สองสาม เร็ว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  เร็ว เร็วกินให้หมด หมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีโบนัสพิเศษมาให้คุณป้า น้ำ เอาน้ำ
ป้าว่านะคะไม่ได้ปนนี่เธอได้ขายข้าวห้องบาร์พิเศษค่ะ
โอ้ มอบเงินรางวัลให้กับคุณป้า เนื่องจากคุณป้าก็ผ่านภารกิจที่เราทำไว้ให้ แล้วก็ได้รับเงินโบนัสที่พิเศษให้กับคุณป้า ผู้ที่จะมอบเงินรางวัลให้คือลิตเตอร์สตาร์ เราก็ อย่างนี้เราก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ ใครวะ
ตีน้อย ต้องให้ป้าอู้แห่งก็ว่าวันนี้มันเป็นวันอะไรอย่าง จ่ายตังค์ได้ละกะ
เออจะจ่ายไม่จ่ายเนี่ย
จ่ายเย็นๆก่อนเชียว
ก็ไม่มีเงินอ่ะทำไงได้
จะไม่มีได้ยังไงมันได้เห็นพาสาวไปกินข้าวอยู่เลยแม่
ไป
จัดการ
ส่งฮอนรถฟุตตี้ไป
วันนี้เป็นอย่างก็ได้พักก่อนไปลูกเดี๋ยว ตีน้อยนี่ใจดีขนาดปะไปลูกไป
บ๊ายบายสองแม่ลูกเนี่ยตายยากจริงๆเลยเพิ่งฝันเมื่อกี้เอง เฮ้ยเบื่อเซ็งเว้ยนอนดีกว่า
รู้ไหมว่ามีคนตกหลุมรักคุณกี่คนแล้วจากการที่คุณแค่ยิ้มให้ และยิ่งตอนคุณหันมาจ้องมองตาและทักทายในหัวใจ มันแทบละลาย จนเกือบถึงจุดอันตรายเลยอยากจะขอให้คุณ หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้วหยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ต้องเตือนตัวเองคนน่ารักมักใจร้ายกันทุกคน รู้ไหมที่คุณชอบสงสัย ว่า